มันแน่นๆตึงๆแค่นั้นแต่ไม่เจ็บเนาะนอนได้ปกติ
ปวดหลัง
มันนอนผิดท่าไงเนาะ <laughs> มันนอนท่าไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่
แค่ปวดหลังเองแต่ไม่มีความรู้สึกเจ็บอะไรเลยบริเวณหน้าอกนะคะสุดยอดมาก
เออ แล้วสวยมากพี่ข้าวมุมนี้ก็คือแบบเห็นในส่วนของเต้านมที่มันชัดเจนเลยนะ
จริงหน้าอกคือชิดสวยกำลังดีเลยนะคะแล้วก็น้องนมนี่ต้องบอกเลยว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
กลัวใหญ่ใช่ไหมคุณพี่
อยากคุณพี่บอกว่าอยากได้แบบพอดีตัวอยากได้ไซส์แบบโอ้โหไม่โอเวอร์มากเกินไป
<laughs> ไม่อยากได้ใหญ่นะคะอยากให้มันดูว่าพอดีพอดีตัวหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากเสริมออกมาแล้วเนี่ยให้มันดูสมส่วนนะคะตอนแรกตั้งใจจะเอาเท่าไหร่นะคุณพี่300
300ไม่เกิน
<laughs> ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอา300ไม่เกินนี้แต่พอหลังจากที่ใส่355ซีซีไปแล้วเป็นยังไงบ้างจ้า1วันกับน้องนม
แอบดูว่าถูกใจ
สุขใจเลยเนาะบอกแล้วเชื่อคุณหมอดีที่สุด
ถูกใจเลย
<laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เรามาแกะแผลเราจะมาโชว์แผลกันให้ดูนะคะว่า
ค่ะ
หลังจากที่เสริมหน้าอกไปนะคะแผลเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกเนี่ย1วันแผลจะเป็นยังไงบ้างเนาะเรามาลุ้นเรามาชมกันดีกว่าคุณผู้ชมนะคะว่าเสริมหน้าอกไปนะคะแผลจะเรียบจะเนียนจะสวยจริงหรือเปล่าเราต้องมาดูกันเนาะสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะอยากเสริมหน้าอกค่ะมีแผนนะคะที่อยากจะทำก็ดูเคสนี้นะคะไว้เป็นกรณีศึกษาก็ได้นะคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่ได้น่ากลัวเลยหลับสบายมากตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดตื่นมามีนมจริงไหมคุณพี่
เออ ก็คือตื่น
จริง
ตื่นมามีนมจริงๆ
หลับ หลับแบบตื่นขึ้นมาเหมือนนอนหลับฝันดีนะตื่นขึ้นมาเหมือนฝันเป็นจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะมีนมแล้วแถมได้นมที่สวยด้วย
ถูกต้อง
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะตำแหน่งของนมเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเสริมปุ๊บมีร่องอกเลยนะเสริมปุ๊บนมใกล้กันค่ะเวลานอนหงายแบบนี้นมไม่ทิ้งตัวออกข้างนะที่สำคัญตอนนี้แผลก็นะคะเราก็เปิดแผลให้ดูกันแบบนี้ทุกเคสทุกคนเลยนะว่าแผลของเราเนี่ยเทคนิคซิลคอลลาเจนเป็นเทคนิคแผลที่สวยที่สุดในตอนนี้เลย
ดีงามมากคุณผู้ชมดูแผลดิเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันเนาะ ลุ้นไปพร้อมกันนะลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าแผลเนี่ยจะสวยจะเรียบจะเนียนขนาดไหนเนาะสวัสดีนะคะคุณกันติมาสวัสดีคุณวิวนะคะสวัสดีคุณดาด้าด้วยเนาะสวัสดีนะคะทุกท่านทุกคนเลยเนาะใครที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอยากรู้อยากสอบถามอะไรสามารถสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะเคสนี้น้ำหนัก45นะน้ำหนัก45ค่ะคุณผู้ชมนะคะตัวเล็กมากเนื้อน้ำเดิมคือน้อยมากนะคะโอ้โหแผลแกะออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมดูแผลสิคะ แผลสวยมาก แผลดีมากดูดิดูดิเห็นแผลไหม1วันนะ1วันโอ้โห แผลเรียบแผลเนียนแล้วแผลเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะแผลที่มันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวนะคะแผลที่มันเรียบมันเนียนแบบนี้ดูดิคุณผู้ชมเห็นไหมแผลมันไม่มีรอยฟกช้ำอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะคะแผลสวยมากแผลสวยเหลือเกินแล้วนมก็ดีมากจากแต่ก่อนใส่เสื้อผ้าเป็นไงบ้างคุณพี่
อืม
ไม่มั่นใจเลยเนาะ
ไม่มั่นใจ
ฟองน้ำหนาๆจากแต่ก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าอกสวยแล้วก็ตั้งมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมจากแต่ก่อนใส่บาร์32ยังถือว่าหลวมแล้วดูตอนนี้สิคะใส่ไป355
ค่ะ
ซีซีด้วยถุงนมตัวที่เป็นโมติว่า ergonomic เลยเนาะที่เราเลือกใช้ไป
ใช่แล้ว อ๋อ
เป็นตัวที่ดีที่สุดเลยนะคะนุ่มนิ่มเหมือนนมของจริงๆเห็นไหมเวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยน้องนมของเรานะคะมันก็จะดูสวยเนียนแล้วก็เป็นธรรมชาติแบบนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังทำไป1วันเนี่ยโอ้โหอาการบวมช้ำไม่มีให้เห็นเลยนะและที่สำคัญเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกค่ะไม่มีสาย drain เลือดด้วยนะเสริมเสร็จนะคะคนไข้ตื่นฟื้นขึ้นมารับประทานอาหารนะคะทานโจ๊กก็กลับบ้านได้เลยแบบชิลๆชิลไหมคะคุณพี่ขาเมื่อวานออกจากห้องผ่าตัด
ชิวๆแบบว่า
ชิลเลย
มันรู้สึกว่าแค่แน่นๆแค่นั้นเองเนาะ
อืม
แน่นๆตึงๆหน้าอกแค่นั้นเองแต่ไม่ได้มีอาการเจ็บใดทั้งสิ้นเลยนะสวยมากทุกคนเนี่ยใครบอกว่าสวยเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยเร็วเป็นยังไงบ้างน้องนมเคสนี้สวยไหมคะอ่ะให้ดูหน้าตรงนิดนึงได้ไหมนี่ถ้าให้ดูหน้าตรงนมก็จะประมาณนี้
โอ้โห ให้ดูแบบนี้เลยเหรอ
นี่ถ้านมหน้าตรงอ่ะเดี๋ยวรอให้มันยุบบวมนะเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะยังมีความรู้สึกตึงๆบวมๆอยู่บ้างไง
ตึงเพราะว่าเนื้อนมเดิมน้อยมาก
มันแค่1วันด้วยแหละนะคะมันก็อาจจะมีความรู้สึกตึงๆบวมๆเนาะเดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะประมาณ
เออ ใช่
3-6 เดือนเดี๋ยวมันจะยุบบวมแล้วก็จะเข้าที่ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะคุณผู้ชม อุ้ยมีคนแท็กเพื่อนมาด้วยน่ารักมาก คนอื่นว่าไงบ้างคุณผู้ชมคะสวยไหมจ๊ะเคสนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยเร็วนะคะสำหรับราคาละเอียดโปรโมชั่นตอนนี้เสริมหน้าอกเริ่มต้นที่
ค่ะ
45,900 บาทจะเป็นถุงนมของซิลิเมตนะแต่ถ้าเป็นถุงนมนะคะที่เป็นยี่ห้อเซบินนะคะก็
ใช่ ค่ะ
49,900 เท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมนี่
ใช่แล้ว ถ้า Allergan ก็59,900นะคะ เมนเตอร์ 64,900 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็โมติว่า 79,900 แล้วก็โมติว่า
ค่ะ
Ergonomic เหมือนเคสนี้นะคะ
ถูกต้อง
119,000กับอีก900 บาทเท่านั้น
โอ้โหคอมเมนต์เยอะมากว่าสวยสวยสวยโอ้ขอบคุณมากเลยคุณพี่สุพรบอกว่าสวยมากค่ะพี่กาญจนาบอกว่าสวยนะคะพี่นันทิกาบอกว่าสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อื
นะคะ
ม
พี่นิดาก็บอกว่าสวยขอบคุณมากเลยเห็นปะเมื่อกี้เห็นทั้งมุมหน้าตรงแล้วก็เห็นทั้งมุมด้านข้างเนาะบอกเลยว่าสวยทุกมุมสวยทุกองศาจริงๆนะคะเสริมที่คิวคลินิกบอกเลยว่าเสริมหน้าอกสวยและปลอดภัยมีที่นี่ที่คลินิกที่คิวคลินิกลาดพร้าว
ค่ะ
17 ค่ะคุณผู้ชมดูดิ นมสวยมากเทคนิคการจับวางตำแหน่งถุงนมเนาะมันทำให้หน้าอกของเรานะคะดูชิดสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะ
ใช่ ใช่
มันจะดูไม่เป็นบล็อกไม่เป็นก้อนแล้วก็ไม่เป็นซาลาเปาด้วยนะคะ
อืม
นมเราจะดูคล้อยสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติค่ะเพราะว่าเราวางถุงนมไว้ในชั้นใต้กล้ามเนื้อการที่เราวางถุงนมไว้ในชั้นใต้กล้ามเนื้อเนี่ยจะทำให้นมของเรานะคะไม่เกิดเป็นริ้วไม่ขึ้นเป็นขอบค่ะอยู่ไปนานขนาดไหนทรงก็ยังสวยแบบนี้ไปถาวรตลอดชีวิตเลย
ใช่ แล้วก็จะไม่หย่อนไม่ยานด้วยนะคะคุณผู้ชมคะหลายๆคนที่เสริมหน้าอกไปก็กลัวในเรื่องของเวลานานไปค่ะซิลิโคนมันก็มีน้ำหนักตัวของตัวเองอยู่พอดีนะแล้วเวลานานไปกลัวจะหย่อนกลัวจะยานกลัวนมเป็นโอ้โหมะละกอนะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะเทคนิค
ค่ะ
Duropen Extra Soft ภายในอนาคตนมก็จะดูสวยและเป็นธรรมชาติและเวลาคุณแฟนจับหรือว่าใครจับเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะจับไม่โดนขอบซิลิโคนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะไหนใครที่ดูอยู่ตอนนี้ค่ะใครที่มีเพื่อนกำลังหานะคะข้อมูลเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกอยู่แท็กเข้ามาหน่อยหรือว่าใครอยากอ้อนคุณแฟนอยากให้คุณแฟนนะคะอนุญาตนะ
เลิศ
แท็กเข้ามาได้เลย แท็กเข้ามาได้เลยในไลฟ์สด
อืม แท็กเข้ามาดูกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะกี่ซีซีคะเคสนี้
ค่ะ
355 ซีซีจากตัวเองเป็นถุงนมของตัว
ค่ะ
Motiva Ergo เนาะน้ำหนัก 45 ใส่ 355 ซีซีนี่คือดูพอดีตัวมากนะ ดูไม่เล็กเกิน แล้วก็ดูไม่ใหญ่มากจนเกินไปด้วยนะคะ
ใช่
ใครก็แล้วแต่ที่สนใจอยากเสริมหน้าอกอยากมีหน้าอกสวยๆแบบนี้ ติดต่อที่นี่ได้เลยค่ะ ที่คิวคลินิก 0834291999 นะคะ